แซ่บอยู่ครับ ว่ารสชาติเป็นไงวะติเพิ่นถามเนาะ เนื้อเนี่ยมันนุ่มครับ บอเลือดมันเลือดคล้ายๆน้ำมันเข้าไปอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วมันจะทำให้มัน มาทันที นะครับนี่ เลือด กินสดกินก็ได้นี่ บ่าวจาบ่าวไทบ้าน จุ่ม เป็นไง ดีขมขม น้ำปลา เลือด สวัสดีครับพี่น้องปองไป สุขุสุขคน เจียวเพีย เจียวเพีย นี่ก็เนื้อครับ นี่ก็เนื้อ จุ่มเนื้อแช่เลือด นะครับ แช่เลือดไว้ นะครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ตักเลือดใส่เรื่อยๆ กินของพวกนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาด <laughs> กับบ่าวจาครับ กินไปกินมาเสียเสียนไปแล้วผมก็ได้ กินน้ำรองคอ มันสิแค้น ของแท้ ของแท้เลยครับนี่ ขมดีไป นี่ไปยากหลาย นี่ แดงดี มันอมเลือดแล้วมันนี่นุ่มอะผมว่า นี่กินไป สุดตัวนั้น <laughs> สำหรับสายดิบเด้อครับเด้อ พาดขมดีอะ บ่คิดว่ามันสิออกมาได้รูปนี้เนาะ นี่ครับ แดงดีอยู่ จุ่มเลือดจักหน่อย เดี๋ยว เจ้า หอมๆ มัน นี่กินกับเอา ปั๊บ เฮ็ดพิถีพิถันหลายขั้นตอนหลาย มาครับ ยาวไปที่ด่วนๆ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ ตึงๆ โลด มันสุดยอดตรงนี้แล้ว การกินก็ได้ แล้วแต่ผู้มักก็ว่าครับ ของพวกนี้นะครับ เจ็กสองแผลกัน มันสงสัย <laughs> เก็บอาการได้อยู่ครับ เอา เดี๋ยวชอบก็ดูครับ บ่ชอบก็แล้วไป ผมโลกบ่สวยหรอกครับ เพราะผมต้องเอาความเป็นจริงนะครับ มันก็สุดเท่านั้นแล้ว ชินวัดผู้ตายไปเถอะเนาะบัดนี้เนาะ เพื่อเป็นหยังเด้อ เอาไปให้ลองเมนูเนี่ย <laughs> ก็ว่ามันคักอยู่แหละครับ ขาวๆนี่ เลียดร้านนี่ครับ จำเบะนะครับ กินเลยก็ได้ครับ บ่ต้องมาจำเจียวครับ ผมใจดีแล้ว ดีน้ำปลา บ่ดีน้ำปลาใส่ในนี่แล้วมันขมแล้ว เอาครับ เจอบ่าวจาบ่าวมือสองนะครับทักทายกันไปครับแซ่บอยู่ครับว่ารสชาติเป็นไงบ่ดีเพิ่นถามเนาะ เนื้อเนี่ยมันนุ่มครับบ่เลือดมันเลือดคล้ายๆน้ำมันเข้าไปอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วมันสิทำให้มัน จากขาวๆเตอะๆมีสีสัน ขึ้นมาทันที นะครับนี่ เลือด กินสดกินก็ได้นี่ พอมันเค็ม น้ำปลากับไอ้ ดีแล้วนะครับ ว่าง่ายว่าปรุงรสแล้ว กินได้นะครับผมบ่ฟ้าวหรอกครับผมจะค่อยๆกินมัน มีเหมือนกับว่ามันพอเสียดาย คุยกันไปน้ำนะครับนะถามข้าวกันไปพร้อม ผมอาจจะมีสุกปนดิบเป็นสินะครับ ถ้าดิบไปเลยก็ จะไปเอาอย่างแน่เนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ ทักทายกันไปหมู่เป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องครับ เป็นคนรู้จักครับมาเบิ่งของแปลกว่าไป เว้าจาเว้าไทยบัตร จุ่ม เป็นได แซ่บหลายจนยำปากเจ้าของ <laughs> เนื้องัว มันถืกกับขมไม่ดีครับ ถ้างัวบ่ก็แล้วแต่ผู้มักว่าบางคนก็มักส้ม ก็ว่าบ่ว่ากันนะครับบางคนก็มักกินไอ้ลาบงัวใส่บักนาว ผมว่ามัน ก็แล้วแต่ลิ้นไผนะครับสิว่าเขาว่า กินคือกินจั่งซี้จั่งซี้มันบ่แม่นเพิ่นมักกินจั่งซั้นนะครับ มักไผมักมัน แต่ผมว่า มันต้องขม ผมก็ใส่ดีทั่วไปแน่ครับ ใส่ ดีขวดหรือดีหยังก็ว่ากันไปได้ครับ แล้วมันต้องขม ถ้าบ่มีก็ผักกะเดา <laughs> ของเดี๋ยวจะ ไปใส่พวกไม้ลาบฟ้าทะลายโจรหรือว่า เที่ยวของฮ้อมันบ่เข้ากันผมลองมาแล้ว ผักกะเดาพอได้อยู่ครับ ใบสะเดาอ่ะครับ พอได้อยู่ คนเฮาเกิดมา ต้นทุนชีวิตต่างกันนะครับ ก็คือว่าแหละครับ จนมาฮอดจุดนี้แหละครับผมว่านะ มาแลกตายกัน ครับ ถ้าบ่แลกตายก็อยู่ก็ตาย บ่เฮ็ดก็ตายครับ เฮาก็มาฮู้จักกัน ขอใช้คำ ขออยากคำเว้า พอดีผมได้อาการผมเลยค่อนข้างแบบเซนซิทีฟนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ บอกไปครับ ผมบอกด้วยความจริงใจครับ ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว ลางเทื่อก็กินเอาแซ่บ ลางเทื่อก็กินเอายอบอยู่ ลางเทื่อกินเอาชู บ่เข้าใจครับ แต่ว่าผมว่า ผมสิไปเรื่อยๆ เฮ็ดได้ก็กินได้ก็กินนะครับ บ่แม่นว่าสิย่องกินไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพื่อนะครับ เขาบอกไปกินหยังก็สิไปกินไปทั่ว กินเสาสะพาน กินถนนหนทาง ผมบ่แม่นผู้รับเหมาเด้เนี่ย <laughs> วิดีโอเต็มครับ มันตัดไปเหมือนกันครับ เอาผมฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวฟ้าวไปตัดต่อครับ นี่เขาผมวางไว้ข้างๆ มันก็นี่ถือสิ มันนี่คือว่า นี่ คือเขากินเขาบ่ห่อของใช่ไหมครับ นี่ สองโบกก็พอแล้วครับ จะกินหลายกันนั่นเถอะ มันสิรั่วครับ ออกแป๊บๆ ไปอีกครับ ถ้ามันตัดไปคือว่ามันเต็มนะครับ ผมจะไปแก้ไข ถ้ามันตัดไปคือมันเต็มนะครับ ผมจะไปแก้ไขอีกทีนึง เพราะว่าผมใส่กล้องโทรศัพท์ เพราะว่าผมต้นทุนในส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวกันครับ มาคักเถอะเนาะ เพราะว่าคำเขาผมหน่อย ผมกินได้อยู่คำเขาใหญ่นะ แต่ผมกินแบบมักย่องมักสองนะครับ กินได้เบิดแหละ ครับ เสียดายแต่บ่มีไมค์